สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดสตูลกันบ้างครับ มาที่อำเภอทุ่งหว้าครับ ที่วัดชมพูนิมิตรครับเพื่อนๆ พอดีผมไปได้เหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อแก่นจันทน์วัดชมพูนิมิตรนะครับอำเภอทุ่งหว้านะครับจังหวัดสตูลมาครับนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อตั้งแต่ปี 2516 แล้วครับเพื่อนๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกครับของทางวัดชมพูนิมิตรนะครับ ก็สร้างในโอกาสที่ได้ไปอัญเชิญหลวงพ่อแก่นจันทน์นะฮะมาจากจังอำเภอละงู นะครับ ก็ในโอกาสที่อำเภอทุ่งหว้านะครับได้เปลี่ยนจากกิ่งอำเภอนะครับ ขึ้นมาเป็นอำเภอทุ่งหว้าเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ในปีนั้นก็เลยมีการเฉลิมฉลองหลวงพ่อแก่นจันทน์ที่กลับมาที่วัดชมพูนิมิตรนะครับ แล้วก็ มีการสร้างเหรียญขึ้นมานะครับ ไว้เป็นที่ระลึกด้วยครับนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นเหรียญเสมาครับเนี่ยด้านหน้าเป็นรูปของหลวงพ่อแก่นจันทน์นะครับ เป็นปางอุ้มบาทครับเพื่อนๆนี่นะครับ พุทธลักษณะเป็นพุทธรูปปางอุ้มบาทด้านหลังก็มีเป็นอักขระยันต์นะครับ มีรายละเอียดเขียนเอาไว้กำกับนะครับ ข้างล่างครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับจัดสร้างปี 2516 นะครับคราวที่อำเภอทุ่งหว้านะครับ จะได้เลื่อนจากตำแหน่งได้เลื่อนขนาดนะครับ จากกิ่งอำเภอทุ่งหว้ากลับมาเป็นอำเภอทุ่งหว้าเหมือนเดิมครับนะครับรุ่นเหรียญรุ่นนี้ก็มีการจัดสร้างนอกจากเหรียญเสมานี้แล้วก็มีการทำเป็นลูกอมพิรอดนะครับ ขนาด พิรอดนะครับ คล้ายๆเป็นเชือกถักกันนะครับ ขนาด1 เซนแล้วก็ 1.5 เซนครับลูกอมพิรอดนี่จะเป็นเนื้อ โลหะผสมนะครับเพื่อนๆนอกจากนั้นก็จะมีการทำ พระเนื้อผงพุทธคุณด้วยครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อแก่นจันทน์นี่แหละครับ ทรงเป็นแบบรูปไข่ทรงจะคล้ายๆกับ พระเนื้อดินของ 25 พุทธศตวรรษนะครับ แต่ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบๆครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเป็นผงเนื้อผงพุทธคุณครับนี่นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ด้วยครับเพื่อนๆตามประวัติเนี่ยก็มีการจัดสร้างประมาณราวๆ 3,000 กว่าเหรียญครับมีเนื้อเดียวเลยครับเพื่อนๆนี่ครับคือเนื้อทองเหลืองลมดำครับเพื่อนๆลมดำแบบลมดำร้อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตามประวัติแล้วหลวงพ่อแก่นจันทน์ก็ว่ากันว่านะครับท่านเป็นพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ลอยน้ำมาติดที่ท่าน้ำนะครับ ก็มีการอัญเชิญขึ้นมานะครับแล้วก็มาเอามาประดิษฐานอยู่ที่วัดชมพูนิมิตรครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในปี 16 ก็ได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็มีการเชิญเกจิอาจารย์นะครับ จากพื้นที่ใกล้เคียงมานะครับ อย่างเช่นว่า เขาว่ากันว่านะครับ เป็นอาจารย์นำวัดดอนศาลานะมาเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกครับนะครับ แล้วก็ พ่อท่านเอียดนะครับ วัดทุ่งหินผุดสงขลาครับ แล้วก็มีพ่อท่านสีแก้ววัดไทรใหญ่ ครับ นะครับ นะครับ ก็คืนที่พุทธาภิเษกนะครับเพราะว่ากันว่านะครับขณะ ทำพิธีปลุกเสกอยู่นะครับ ได้เกิดฝนฟ้าคะนองมาครับต้นอ้อยนะครับที่นำมาผูกติดไว้กับเครื่องไหว้อื่นๆลมกระหน่ำพัดอย่างรุนแรงจนปลายอ้อยเนี่ยลู่ชนเข้าหากันเลยครับ แรงมากๆครับหลังจากนั้นก็มีฟ้าผ่าลงมากลางประลัมพิธีครับหลังจากฟ้าผ่าไปเสร็จสักแป๊บเดียวครับทุกอย่างก็เงียบสงบลงราวกับปาฏิหาริย์เลยครับเหรียญรุ่นนี้ครับนี่นะครับ แล้วก็ที่อัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับพอที่อัญเชิญหลวงพ่อนะครับ มาจากอำเภอละงูนะครับเขาว่ากันว่าไปเดินเอาไปอัญเชิญเดินกลับมาเลยนะครับ เขาบอกว่า ช่วงอัญเชิญกลับมาเนี่ยเกิดฝนฟ้าคะนอง ตลอดทางครับแต่ปรากฏว่านะ คนที่อุ้มพระหลวงพ่อแก่นจันทน์เดินเท้ากลับมายังอำเภอทุ่งหว้านั้น เกิด ปรากฏคนอุ้มพระนะครับไม่เปียกฝนครับทำให้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดในขณะนั้นเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแก่นจันทน์กันเป็นอย่างมากและก็ล่ำลือกันไปทั่วครับนี่นะครับหลวงพ่อแก่นจันทน์นะครับ พุทธลักษณะเป็นพิมพ์ปางอุ้มบาทนะครับปางอุ้มบาทนะครับ อยู่ในอิริยาบถยืนครับส้นพระบาททั้งสองชิดกันนะพระหัตถ์ทั้งสองข้าง ชิดกันในท่าประคองนะครับ มีบาทอยู่ฝ่าพระหัตถ์อย่างเงี้ยครับศิลปะเป็นสมัยไม่อยุธยาตอนปลายนะครับ แบบปราสาททองก็เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะแบบทรงเครื่องนะครับ ตัวพระหลวงพ่อแก่นจันทน์เนี่ยทำจากไม้จันทน์ครับ นะครับแล้วก็ ศิลปะสวยงามนะไม่ใช่แบบคนธรรมดาสามารถจะทำได้กันนะครับเพื่อนๆนะครับต้องเป็นช่างจริงๆนะครับตัวจริงของหลวงพ่อนี่จะสวยงามมากๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวองค์พระพุทธรูปครับมีใบหน้าที่ชดช้อยยิ้มแย้มสวยงามอิ่มเอิบเบิกบานครับ มีศิลปะที่ประณีตเลยครับต้องไม่ใช่ช่างธรรมดาจึงจะสามารถทำได้นะต้องเป็นช่างมีสกุลนะครับ และเป็นที่อัศจรรย์ใจมากๆก็ทำให้ เกิดความเลื่อมใสหลายคนนะก็มาขอพรและบนบานให้ได้สมปรารถนากันครับ มิได้ขาดเมื่อได้ตามที่ขอก็จะนิยมแก้บนด้วยขนมโคครับนอกจากนี้เมื่อถึงวันออกพรรษาก็จะมีประเพณีลากพระโดยทางเรือด้วย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรจึงเรียกว่าพระลากครับพระลาก เพราะนิยมนำมาพระมาลากในวันออกพรรษาครับต่อมาเมื่อถึงสงกรานต์ก็อัญเชิญพระรูปดังกล่าวมาสรงน้ำปิดทองและ ปะแป้งครับ จนปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับปุ่มนูนของกระหมวดผมครับบนเศียรพระพุทธรูปหรือเม็ดพระศกนะครับเกิดบิ่นหักลงมาครับชาวบ้านจึงนำเอาชิ้นส่วนที่หักลงมาดูก็ปรากฏว่ามีผู้ที่มีความรู้ทางช่างก็บอกว่า ปุ่มนูนของขมวดผม บนเศียรนะครับ ทำจากไม้จันทน์นะครับ จึงเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อแก่นจันทน์ตั้งแต่นั้นมาครับ นี่นะครับประวัตินะครับ แล้วก็ในปี 16 นะครับพระสมุหจำแรงนะครับอดีตเจ้าอาวาสชมพูนิมิตรนะครับ วัดชมพูนิมิตรและคณะกรรมการวัดชมพูนิมิตรก็ได้จัดสร้างเหรียญ รุ่นนี้ขึ้นมาที่เพื่อนๆได้ชมอยู่นี่นะครับนะปางอุ้มบาทเนื้อฝาบาทลมดำนะครับ เพื่อนำปัจจัยที่ได้ ไปบูรณะซ่อมแซมกุฏิอาคารสถานที่ต่างๆ ภายในวัดครับ นี่นะครับ ก็มีการเชิญครับ พ่อท่านเอียดนะครับ วัดทุ่งหินผุดสงขลานะครับพ่อท่านสีแก้ววัดไทรใหญ่นะครับ พ่อท่านเอียดนี่คือวัดทุ่งหินผุดนี่ก็ ตรังนะแล้วก็สงขลาคือพ่อท่านสีแก้ววัดไทรใหญ่นะครับ ส่วนพัทลุงก็เห็นว่าเป็นอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับมาร่วมพิธีปลุกเสกและเป็นประธานในพิธีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับรุ่นนี้จัดสร้างมาอย่างที่บอกนะครับ ก็มีเหรียญ นี้เหรียญหนึ่งแล้วก็มีลูกอมพิรอดนะครับ ขนาด 1.5 เซนกับ 1 เซนนะครับ เป็นแบบเนื้อโลหะผสมนะครับ แล้วก็พระเนื้อผงพุทธคุณครับ หลังเรียบครับนี่นะครับ ครับวันนี้ผมเอาเป็นเหรียญนี่ครับเป็นเหรียญ เสมานะครับ เนื้อทองเหลืองรมดำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ศิลปะละเอียดของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆนี่ครับ เป็นงาน จัดสร้างตั้งแต่ปี 16 นะครับ และเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เพื่อนๆนะครับ ทองแดงผสมสังกะสีนะครับ ลักษณะเป็นเหรียญที่ขึ้นรูปด้วยมือนะครับ เพื่อนๆเป็นงานปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ตัดข้างนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัดข้างนะครับ ปั๊มแล้วก็ตัดข้างครับ ผิวเรียบตึงนะครับ เป็นแบบเหรียญมีห่วงในตัวนะครับ เพื่อนๆทรงเสมาครับ ด้านหน้ามีข้อความว่าหลวงพ่อแก่นจันทน์ครับ เพื่อนๆด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นรูปของหลวงพ่อยืนนะครับ เป็นทรงปางอุ้มบาทนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีอักขระยันต์นะครับ ยันต์5นะครับ เขียนว่านะโมพุทธายะนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ นะนะครับโมนะครับ พุทธายะนะครับ พุทธายะนะครับ ก็มียันลือลือนะ ตัวอุลงนะครับ นี่นะครับ ตัวอุลงนี่ครับ มีอุณหลงข้างบนนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างเขียนข้อความว่าวัดชมพูนิมิตรนะครับ กิ่งอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูล 2516 ครับ ตอนนั้นเป็นกิ่งอำเภอแล้วก็ในปีนั้นก็กลายเป็นอำเภอทุ่งหว้าครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ แล้วก็มีตัวตัดนะครับนี่ครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ ขนาดของเหรียญนะครับ กว้าง 1.6 นะครับยาว 4.1 นะครับความหนาประมาณ 2 มิลครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับผิวต้องตึงเหรียญปั๊มต้องตึงเรียบนะครับเพื่อนๆดูรายละเอียดของรูห่วงนะครับรูเจาะค่อนข้างเจาะเต็มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเจาะเต็ม นะครับ แล้วก็การพิมพ์ด้านหลังนะครับเรียบงานพิมพ์นะครับนี่นะครับ ปัจจุบันมีด้วยกันอยู่3บล็อกนะครับนี่ครับลักษณะการปิ้นนะครับลักษณะตัวตัด ตัวเหยียบเหรียญนะครับด้านข้างครับมีการร่องรอยของตัวเหยียบเหรียญให้เห็นนะครับ นี่นะครับตัวเหยียบเหรียญ นะครับ ตัวตัดด้านข้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัดแบบหยาบๆนะครับเพื่อนๆตัดไม่ค่อยขาดนะครับตัดหยาบๆนี่นะครับ ได้มาลักษณะแบบผิวหิ้งครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ผิวหิ้งนะครับตัวตัดหยาบๆนะครับ นี่นะครับตัดหยาบๆนี่ครับ บล็อกแม่พิมพ์ปัจจุบันจะมีด้วยกันอยู่3บล็อกนะครับจริงๆก็คือบล็อกเดียวนะครับแต่ว่า หน้านั้นเข้ามันตัวบล็อกแม่พิมพ์ก็เริ่มสึกนะครับก็เป็น แยกเป็นบล็อก หลวงพ่อแก่นจันทน์นะบล็อกกอไก่ขอไก่ชัดนะครับ แล้วก็บล็อกที่2คือบล็อกนี้นะครับคือบล็อกกอไก่เรือนนะครับแก่นจันทน์นะกอไก่มันจะเลือนไม่ค่อยชัดครับแต่บล็อกที่3คือบล็อกลอลิงเลือนครับตรงนี้จะเริ่มเลือนครับคล้ายๆกอไก่นะครับมันจะเริ่มหายไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ ละเอียดพิมพ์ทรงนะครับ ช่างแกะสลักไอ้ตัวเม็ดพวกนี้นะครับจะคมๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะลักษณะแบบเดียวกับตัวจริงของหลวงพ่อแก่นจันทน์เลยครับพวกนี้นะครับ งานช่างฝีมือประณีตมากครับเส้นคงเส้นคอ3เส้นเห็นชัดเจนครับเพื่อนๆนะครับเม็ดพระศกเป็นอย่างนี้เลยครับคมๆเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้เลยครับ นะหูจะยาวๆนะครับตัวหลวงพ่อจะเรียวๆยาวๆนี้ครับผอมๆเรียวๆยาวๆอย่างนี้ครับ นี่ครับด้านนอกก็เล่นเป็นลายกระหนกนะครับนี่นะครับลายกระหนก ซ้ายขวาครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ บางเหรียญนะครับก็เห็นมีแบบตีรันหมายเลขเป็นเลขไทยด้านล่างด้วยครับน่าจะเอาไว้แจกกรรมการนะครับมีตั้งไล่ตั้งแต่เลข1ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเป็นเลขไทยครับน่าจะเป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับพบน้อยครับที่ตีปั๊มเป็นเลขเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นการขึ้นรูปด้วยมือนะครับ ต้องตัวหนังสือต้องเป็นแท่งคมชัดครับเพื่อนๆ แท่งคมชัดอย่างนี้เลยครับนี่นะครับ องค์ที่สวยๆเดิมๆก็จะเป็นลมดำจะลมดำสนิทอยู่ครับอย่างนี้แบบผิวเปิดๆแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สภาพผิวหิ้งครับผิวหิ้งก็คือ ครับมีโดนน้ำโดนอะไรบ้างครับคราบเขียวคราบอะไรติดนี่ครับนี่นะครับสภาพอย่างนี้เลยครับมาอย่างนี้เลย นี่นะครับ เป็นพระอีกองค์หนึ่งครับที่เป็นที่นับถือของชาว ทุ่งหว้าจังหวัดสตูลและก็พื้นที่ใกล้เคียงครับนะครับ ท่านใดไปที่วัดชมพูนิมิตรนะครับ ผ่านอำเภอทุ่งหว้าไปก็แวะเข้าไป ไหว้หลวงพ่อได้ฮะเดี๋ยวนี้ มีศาลาที่แบบเอาไว้เก็บหลวงพ่อแก่นจันทน์นะครับ ครับไว้ต่างหากไว้ทำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพื่อนๆนะครับ เรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลักษณะเครื่องทรงต่างๆคมชัดมากเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ เม็ดเม็ดอะไรต่างๆคมชัดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ริ้วจีวรนะครับ นี่นะครับดูมิติครับ วันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งก็เลยเอามาไลฟ์เพื่อนๆรับชมกันครับเป็นพระภาคใต้ครับบ้านผมเองครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้พามาชมเป็นเหรียญปั๊มอีกรุ่นหนึ่งนะครับของจัดสร้างปี 2516 ครับเพื่อนๆนะครับเป็นการขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนๆ ต้องคมชัดนะครับตึงเรียบนะครับตึงเรียบนะครับไม่มีบวมนะครับเหรียญเรียบตึงไม่มีบวมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนื้อต้องเก่าได้อายุนะครับทองเป็นแบบทองเหลืองรมดำครับนี่นะครับเป็นแบบทองเหลืองรมดำก็มีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับรมดำแบบดำร้อนนะครับมันเลยไม่หนานะครับก็บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดครับ นี่ครับ เลยเอามาไล่เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับท่านใดมีรุ่นนี้ก็เอาไปเปรียบเทียบผมดูนะครับมันมีบล็อกแม่พิมพ์3บล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดปุ่มแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมรายการอื่นผมครับสวัสดีครับ